สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Biz Connect วันนี้วันพุธนะครับถึงคิวที่ผมจะมาเปิดหน้าจอเปิดดูข่าวสารบนโลกออนไลน์นะครับว่ามีเรื่องราวหรือว่ามีแอปพลิเคชันใดๆที่น่าสนใจบ้าง เปิดหน้าจอสัปดาห์นี้ เราจะพูดถึงหน่วยงานที่ช่วยเหลือผู้คนบนท้องถนน คอยประสานงานหน่วยงานต่างๆนะครับให้การช่วยเหลือหน่วยงานนี้กับร่วมด้วยช่วยกันนะครับเครือข่ายวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน อยู่กับคนไทยอยู่กับคนกรุงเทพมานานหลายปีแล้วครับถึงวันนี้ถึงวาระที่เขาเนี่ยจะปรับเปลี่ยนสภาพนะครับจากบนหน้าจอวิทยุ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์มาสู่แอปพลิเคชันบนมือถือ ช่วงหน้าเปิดหน้าจอกับแอปพลิเคชันร่วมด้วยช่วยกันครับ